โอเค สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ครูเก่งงายนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการนำ chat box ของ Facebook ขึ้นมาไว้ในหน้าเพจของเรานะอย่างตัวอย่างนี้ครับก็จะเป็นของสปป.ลพบุรี1นะครับนี่ครับตรงนี้นะครับวิธีเอา chat box ของ Messenger เข้ามาไว้นะครับแบบนี้เนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะ ก็อันดับแรกนะครับเราก็เข้าไปที่ จัดการเว็บไซต์โรงเรียนนะครับแล้วก็ไปที่หัวข้อสุดท้ายนะครับการสร้างปุ่มแชท Facebook Messenger นะครับในหน้าเว็บไซต์นะครับนี่ฮะหัวข้อสุดท้ายนะครับเราก็ไปที่เพิ่มข้อมูลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเราก็ทำตามตรงนี้ได้เลยนะครับอันดับแรกเราก็ต้องไปที่ตัวนี้ครับผมนี่ฮะFacebook ของเรานะครับโดยที่จะจัดการได้นะจะต้องเป็นเจ้าของ ผู้ดูแล Facebook นะครับแอดมินนะเราก็ไปที่ตัวนี้ครับ Messenger นะครับ ปึ๊บ Messenger จากนั้นนะครับเราก็มาที่การตั้งค่านะครับแล้วก็ดูการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็มาที่สำหรับใครที่ทำครั้งแรกนะเราก็มาที่นี่นะครับ Plugin Chat นะครับ โอเคครับจากนั้นเราก็มาตั้งค่ากันเลยครับผมนี่ฮะไปที่ตั้งค่าเลือกมาตรฐานนะครับ ตรงนี้เป็นภาษานะครับภาษาของเราก็เป็นภาษาไทยนะครับผมปึ๊บ บันทึกดำเนินการต่อ อันนี้นะครับเพิ่มโดเมนนะครับอันนี้เราก็เอา สำหรับเว็บของเรียนเรานะครับนี่ครับเราก็มา Copy นะครับจากเว็บไซต์ของเรียนเรานะครับคลิกขวาเลือก Copy นะครับ แล้วคลิก ขวาวางนะ Paste โอเคครับผมแล้วก็ บันทึกและดำเนินการต่อนะครับจากนั้นตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดของเขานะครับเรากด ตัวนี้เนาะอันนี้จริงๆเราก็ถัดไปก็ได้กดคัดลอกโค้ดไปก่อนนะโอเคแล้วก็กดถัดไปครับผม ตัวนี้เราก็ไปวางโค้ดครับแล้วก็กดเสร็จสิ้นแบบนี้โอเคเรียบร้อยนะครับผม นะ จากนั้นเราก็ไปดูที่การส่งข้อความนะครับ เรากดตรงนี้ครับผมm.me/ นี่ครับเรากด คัดลอกข้อความนะครับเดี๋ยวตอนนี้เว็บไซต์ของเรียนเรายังไม่มีปุ่ม แชทของ Messenger นะตอนนี้เราก็มานี่ครับ จากนั้นเราก็วางนะครับ URL ของ Messenger ที่เป็น m.me/ ตัวนี้ก็จะมีเลข15ตัวคลิกขวาแล้วก็วางครับผมนี่ฮะ จากนั้นเราก็กดบันทึกข้อมูล กับหน้าหลัก โอเคครับผมเพียงเท่านี้เองฮะเดี๋ยวเรามาลอง refresh หน้านะครับผม ฮึบ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่ครับผมมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ยังไม่มีครับนี่ก็มาแล้วครับสำหรับ Chat Messenger ครับก็เริ่มแชทกันได้เลยนะครับผม โอเคครับก็เป็นประมาณนี้นะครับหวังว่าคุณครูทุกท่านจะทำกันได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะถ้าชอบถูกใจไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย